คลื่นนี้ที่ปรับตัวขึ้นมาเพราะนั้นราคาอาจจะลงมาลึกหน่อยนะครับพักฐานลึกหน่อยแล้วก็ยกตัวกลับมาได้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นจังหวะในส่วนของคริปโต ส่วนของ bitcoin นะครับขออภัยนะมาดูกันที่ราคาในส่วนของกระดานไทยกันบ้างครับราคากระดานไทยเนี่ยขึ้นมา 1.44 นะครับ ล้านนะครับ นะ 1.44 ล้านนะส่วนหนึ่งอันนี้ส่งมาจากส่วนของเงินบาทครับตอนนี้33บาท50ตังค์ไปแล้วนะครับก็ไม่ถึง50ตังค์ 33.3 ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 9 สิงหาคม 2564 ครับเราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์คริปโตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใครรับชมกันอยู่ก็อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายคริปโตกับเรานี่ครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้นะครับบนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับนะก็สำหรับคริปโตของเรานะครับเป็นการเทรดแบบฟิวเจอร์นะครับก็สามารถทำกำไรได้ทั้งสองฝั่งครับทั้งในช่วงสภาวะตลาดที่เป็นขาขึ้นแล้วก็สภาวะตลาดที่เป็นขาลงนะครับ ยิ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นว่าหลายๆตัวเนี่ยราคาปรับตัวลงกันมาเป็นเดือนๆเลยนะครับก็อาจจะเสียโอกาสในช่วงทำกำไรแบบนั้นกันได้นะครับก็ ใช้ฟิวเจอร์ครับในการทำกำไรนะไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงก็สามารถทำกำไรได้เช่นกันนะครับ แล้วก็หากสนใจเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองการเทรดกับเรานะครับก็สามารถ กดลิงก์เข้ากลุ่มด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ไม่มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก็เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกันครับ ก็วันนี้เรามาเริ่มกันที่ในส่วนของคริปโตนะครับคริปโตแนวโน้มทิศทางเนี่ยมีการเบรกต้านบริเวณนี้ออกมานะครับเพราะนั้นมองว่าอาจจะมีการเปลี่ยนเทรนด์เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถามว่าถ้าจะไล่เทรนด์ผมให้วางตัวนี้เล่นกันไปก่อนครับเล่นกับเทรนด์ตัวนี้ก่อนนะครับนะก็จุดเริ่มต้นจากด้านล่าง low ด้านล่างนะครับแล้วก็ราคาที่ขึ้นมาทดสอบตัวนี้แล้วก็ยกตัวขึ้นมาเนี่ยเพราะนั้นถ้าหาจังหวะเข้าเทรดรอราคาพักมาบริเวณนี้ครับแล้วหาจังหวะเข้าซื้อแต่ถ้าเกิดหลุดมานั้นหมายความว่ามันจะจบคลื่นนะครับจบคลื่นนี้ที่ปรับตัวขึ้นมาเพราะนั้นราคาอาจจะลงมาลึกหน่อยนะครับพักฐานลึกหน่อยแล้วก็ยกตัวกลับมาได้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นจังหวะในส่วนของคริปโต ส่วนของ bitcoin นะครับขออภัยนะมาดูกันที่ราคาในส่วนของกระดานไทยกันบ้างครับราคากระดานไทยเนี่ยขึ้นมา 1.44 นะครับ ล้านนะครับ นะ 1.44 ล้านนะส่วนหนึ่งอันนี้ส่งมาจากส่วนของเงินบาทครับตอนนี้33บาท50ตังค์ไปแล้วนะครับก็ไม่ถึง50ตังค์ 33.3.4 ประมาณนี้ครับนะ 33.3.4 แล้วนะครับขึ้นมาค่อนข้างสูงเพราะนั้นจะยิ่งส่งให้ในส่วนของเงินบาท กระดานไทยเนี่ย bitcoin กระดานไทยปรับตัวสูงแรงกว่าปกติด้วยนะครับก็ลักษณะการเทรดเช่นเดียวกันครับหาจังหวะราคาย่อแถวนี้นะครับแล้วก็ย่อลงมาครับหาจังหวะเข้าซื้อบริเวณนี้ใช้เทรนด์หลักลักษณะคล้ายๆกันกับในส่วนของ กระดาน US นะครับแต่ก็อ้างอิงกระดาน US ไว้ก่อนนะครับนะ เพราะว่าในส่วนของกระดานไทยเนี่ยก็คือเป็นการเอาเงินบาทเนี่ยครับมาแปลงด้วยเพราะนั้นบางทีมันอาจจะผิดจะเพี้ยนกันได้นะครับต้องระวังสักนิดหนึ่งนะครับนะมาดูกันในส่วนของ Ethereum ครับ Ethereum ปรับตัวเนี่ยสูงขึ้นมาไม่พักเลยครับวิ่งกันแบบไม่พักกันเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นเทรนด์วิ่งมากันแบบนี้เนี่ยอาจจะต้องมองลงไปถึงในเทรนด์ของ4ชั่วโมงนะครับนะมองลงไปถึงเทรนด์4ชั่วโมงนะครับใช้เทรนด์ตัวนี้ในการไล่นะครับ นะวิ่งแรงๆแบบนี้ก็ต้องใช้เทรนด์ใหญ่แบบนี้ครับนะเพราะฉะนั้นราคามีการพักฐานรอบเล็กมารอบหนึ่งละเพราะนั้นราคามีโอกาสจะลงมาทดสอบอยู่บริเวณนี้ครับนะ ก็ลงมาแถวนี้ครับหาจังหวะเข้าซื้อกลับตัวมาก็หาจังหวะเข้าซื้อนะครับเพราะฉะนั้นต้องอาจจะต้องไปหาจังหวะใน time frame ที่เล็กหน่อยนะครับอย่างเช่น1ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยในการไล่นะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมมองว่าสั้นเกินไป มันมีความผันผวนที่สูงเกินไปนะครับความเสี่ยงจะสูงกว่านะครับเพราะฉะนั้น รอจังหวะโอกาสดีๆดีกว่าครับแล้วหาจังหวะเข้าซื้อนะครับนะสำหรับ Ethereum ก็ยังให้แนวโน้มที่ตอนนี้ณตอนนี้ก็ต้องมองว่าปรับตัวขึ้นมาขึ้นพอสมควรละนะครับแต่ว่ามันขึ้นมากเกินไปนะครับตอนนี้มันซื้อมากเกินไปละเพราะนั้นมีโอกาสพักตัวได้นะครับเทรนด์กลับมาเป็นทิศทางขาขึ้น ค่อนข้างจะสวยงามละแต่ว่าพอขึ้นมากเกินไปเนี่ยมันมีโอกาสพักฐานก่อนแล้วค่อยปรับตัวขึ้นนะครับอันนี้ต้องระวังกันสักนิดหนึ่งสำหรับ Ethereum นะครับ มาดูกันในส่วนของกระดานไทยกันบ้างครับ Ethereum กระดานไทยนะลักษณะเดียวกันครับราคาขึ้นมาสูงมากเกินไปแล้วนะครับขึ้นมาแตะถึงระดับ 100,000 นะขึ้นมาแตะถึงระดับ 100,000 ทีนี้รอย่อดีกว่าครับรอย่อแถวๆสัก 90,000 นะครับนะรอดู 90,000 หรือ 85,000 จะดีกว่านะครับรอดูคิดว่าน่าจะพักลงมาบริเวณนี้นะครับเราค่อยหาจังหวะเข้าซื้อถ้าเกิดสูงๆแบบนี้ผมว่าเสี่ยงเกินไปนะครับนะในการลงทุนนะครับ มาดูกันในส่วนของ XRP ครับ XRP ถามว่า XRP ยังไม่ได้กลับมาขึ้นแบบแข็งแรงนะครับเพราะนั้นราคาอาจจะยังเป็นลักษณะแบบค่อยๆ sideway ขึ้นมาแถวนี้ครับค่อยๆ sideway sideway ขึ้นมาเป็นลักษณะนี้มากกว่าทีนี้ถ้าเกิด sideway ขึ้นมาครับ แล้วติดเทรนด์นะครับติดเทรนด์ตัวนี้แล้วราคาหักหัวลงมาแบบนี้ผมยังมองว่ายังมีโอกาสลงต่อได้นะครับนะจะต่างจาก Ethereum หรือ Bitcoin นะครับที่ขึ้นมายืนแบบแข็งแรงนะเพราะนั้น XRP นะครับอย่าเพิ่งกระโดดรีบกระโดดเข้ามาซื้อแล้วกันรอดูจังหวะสัญญาณให้มันตั้งขาตั้งเทรนให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยหาจังหวะเข้าซื้อนะครับนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะยังมีโอกาสที่จะถูกทุบลงมาต่อได้นะครับ มาดูกันในส่วนของกระดานไทยนะครับนะกระดานไทยเนี่ยลักษณะคล้ายๆกันครับราคาค่อยๆปรับตัวยกไฮขึ้นมาเล็กๆนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเทรนด์ของตัวเทรนย่อยนะครับเป็นภาพย่อยๆเพราะนั้นดูเทรนด์ใหญ่ภาพใหญ่เนี่ยมันยังแบบลักษณะแบบนี้นะครับเพราะนั้นมันอาจจะติดแล้วปักหัวลงมาได้นะครับทีนี้ราคาถ้าเกิดเทหัวลงมาแล้วเนี่ยเป้าหมาย16 บาทนะครับมีโอกาสอยู่นะครับมันจะต่างจากเมื่อสักครู่สำหรับ Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะเพราะที่ว่ายกขึ้นมาแบบแข็งแรงนะครับตัวนี้ยังไม่ขึ้นแข็งแรงนะครับเพราะนั้นโอกาสทุบยังมีครับ16 บาทเป็นเป้าหมายนะครับสำหรับ XRP มาดูกันในส่วนของ Litecoin นะครับ มาดูกันในส่วนของ Litecoin Litecoin ยังติดกรอบแนวต้าน 155 อยู่ที่เราคุยกันนะครับแนวรับ 100 คิดว่าจะยัง sideway อยู่ในกรอบนี้ไปก่อน นะครับเพราะนั้นยังไม่น่าเล่นสำหรับตัว Litecoin นะครับจังหวะการเล่นเนี่ยผมว่าเล่นในกรอบไปครับหาจังหวะ short 155 นะครับเป้าหมายที่ 100 แบบนี้จะดีกว่านะครับถ้าเกิดหลุด 55 ก็ค่อย cut loss ออกไปนะครับเพราะว่าราคาเคลื่อนตัวไม่แข็งแรงครับโอกาส sideway จะยังค่อนข้างสูงนะครับมาดูกันในส่วนของ กระดาน ไทยกันบ้างนะครับกระดานไทยสำหรับ Litecoin เนี่ยก็ยังติดอยู่ 155 นะครับตอนนี้ราคา 155 อยู่ประมาณ 5,000 นะครับ นะเป็นต้านนะครับ แนวรับที่บอกไว้คือตกราวๆ 3,800 นะครับที่เราติดตามกันอยู่นะเพราะนั้นให้เล่นในกรอบนี้ไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดไม่จำเป็นไม่มีเทรนด์ไปจับตัวของคริปโตหรือว่า Ethereum รอย่อลงมาลึกๆแล้วหาจังหวะเข้าซื้อจะดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองสำหรับ Bitcoin ของเราสำหรับคริปโตของเราในวันนี้นะครับใครรับชมกันมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับแล้วหากสนใจเข้าร่วมกลุ่มพูดคุยกับเรานะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้นะครับก็ถือว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนกันละกันนะครับนะก็ และหากสนใจเปิดบัญชีซื้อขายคริปโตกับเรานะครับก็สามารถกด add ไลน์แอดกันเข้ามาได้นะครับบนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีครับและถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับเราทำคลิปดีๆทำเนื้อหาดีๆออกมากันได้ต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในบทวิเคราะห์หน้าขอบคุณครับ